สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะ มาดูผลฮานอยกันเนาะ ในวันที่สามนะคะ <laughs> ออกกันที่ พิเศษนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรา อ่าพิเศษนะคะ ออกกันที่ เจ็ดสองสองนะคะข้างล่าง อ่ะสองห้านะคะเนาะ ในชุดนะคะแอดให้เด่นที่แปดรองเก้านะคะ มาที่เจ็ดนะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะ เบิ้ลเบิ้ลแอดไม่มีนะคะเนาะส่วนสองห้าแอดก็ไม่มีนะคะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะ ดูงวดต่อมากันเลยนะคะเนาะ ฮานอยปกตินะคะออกกันที่ สี่หนึ่งศูนย์นะคะข้างล่าง สองหนึ่งนะคะเนาะ ในสูตรนะคะ เด่นที่หกรองเจ็ด นะคะก็ไม่มานะคะในชุดนี้นะคะหลุดกันไปเนาะ นะคะส่วนในชุดนะคะ แอดไม่ได้เลือกหนึ่งสองให้นะคะเนาะ นะคะ มีในชุดอยู่นะคะแต่ไม่ได้เลือกเนาะก็ขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ งวดนี้มันมาด้วยกันเนาะค่ะเนาะก็เลยไม่ได้เลือกเอาไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ มาดูต่อมานะคะในชุด วี ไอ พี วันนี้นะคะ สี่เก้าเก้านะคะ ข้างล่าง หกห้านะคะ อ่ะวันนี้มาเบิ้ลกันนะคะมันเนาะ แอดให้เด่นที่แปดรองเก้านะคะ อันนี้เข้าในชุดรองนะคะเนาะ ส่วน ในชุดคู่นะคะ เก้าเก้ามีนะคะแอดไม่ได้เลือกเนาะ แอดไปเลือกเก้าศูนย์กับอ่าศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้านะคะ ในชุดเก้าเก้ามีแต่ไม่ได้เลือกไว้นะคะเนาะก็ขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ ไปโผล่ในชุดที่เราไม่ได้เลือกกันไว้นะคะ ส่วนหกห้านะคะ อ่าหกห้าเราไม่มีนะคะก็หลุดกันไปนะคะเนาะ อ่ะมาเริ่มกันใหม่นะคะในวันที่สี่กันนะคะ อ่ะ พลาดแล้วพลาดกันไปเนาะขออภัยนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันนะคะเนาะ ในงวดใหม่ อ่ะวันนี้เราจะจับกัน หมันๆหน่อยนะคะเนาะ อ่ะสี่นะคะ อ่า แอดขอเขียนชุดวิ่งไว้ตรงนี้เนาะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในชุดวิ่ง มาชุดคู่กันก่อนนะวันนี้เนาะ อ่ะ คู่แรกวันนี้นะคะ อ่ะสามหนึ่งนะคะ สามสองนะคะ สามศูนย์นะคะ และ สามสามนะคะเนาะอ่ะชุดต่อมานะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่สองนะคะ สี่ศูนย์นะคะ และ สี่สามนะคะ ชุดต่อมานะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสองนะคะ ห้าศูนย์นะคะและ ห้าสามนะคะเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นชุดรวมใหญ่นะคะยังไม่ได้เลือกนะคะเนาะยังไม่ได้เลือกนะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะ จะเพิ่มกันอยู่ที่ ห้าสี่นะคะ ห้าแปดนะคะ หกสี่นะคะ หกแปดนะคะ และ สองสองนะคะ สองหกนะคะ เก้าหกนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ และ เก้าแปดนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ในชุดของเรานะคะ อ่ะ เพิ่มอีกนิดนึงนะคะเนาะ อยากให้เพื่อนๆติดเบิ้ลๆไว้นะคะกลัวมันจะมาเบิ้ลๆนะแอดกลัวใจนะคะเนาะอ่ะ อยากให้เพื่อนๆติดเบิ้ลๆไว้ก็คือ หกหกนะคะ หกเจ็ดนะคะ อ่ะและหกเก้าเก้าหกอ่ะมีแล้วเนาะเก้าหกหกเก้ามีแล้วนะคะเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะเดี๋ยว แอดขอลบก่อนทำไมลบไม่ออก หมึกแห้ง อ่ะ เบิ้ลเบิ้ลอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะขอเบิ้ลกันที่ ศูนย์ศูนย์นะคะ อ่า นะคะ ผิดถูกก็ นะถ้าชอบนะคะเนาะ ถ้าชอบในชุดเบิ้ลเบิ้ลนะคะแอดก็แนะนำให้ที่เบิ้ลศูนย์ศูนย์ด้วยเนาะเพราะวันนี้มีสิทธิ์นะคะที่จะมาในเบิ้ลศูนย์ศูนย์กันนะวันนี้นะ อ่ะ อ่ะวันนี้เราครบแล้วนะคะจะเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะวันนี้นะ มานะคะเราจะมาดูเลขวิ่งกันวันนี้นะคะ เลขวิ่งชุดนี้นะคะของพิเศษจะติดกันอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะ เนาะ อ่ะ ส่วนปกตินะคะจะติดอยู่ที่ เจ็ด หก เก้านะคะ อ่ะส่วน วี ไอ พี นะคะ ห้า สี่ ศูนย์นะคะเนาะ อ่ะวันนี้จะมีเลขนะคะในชุดวิ่งจะเป็นประมาณนี้เนาะ มาเลือกกันเลยนะคะเนาะว่า ชุดวิ่งนะคะ ขอเลือกกันในโซนที่ติด สอง สี่นะคะเนาะ เด่นนะคะ เด่นสอง รองสี่นะคะเนาะส่วนในสาย คู่นะคะ อ่ะเราจะเลือกกันอยู่ที่ สามสองสองสามนะคะ สองหกหกสองนะคะ หกแปดนะคะ และ สี่ศูนย์นะคะเนาะอ่ะ ในชุดนี้นะคะชุดต่อมานะคะปกติ แอดขอเลือกกันที่ หกกับเจ็ดนะคะ เด่นนะคะ รอง เด่นหกรองเจ็ดนะคะวันนี้เนาะชุดแรกที่เราเลือกนะคะก็จะมีอยู่ที่ อ่ะถ้าเพื่อนๆชอบเบิ้ลๆนะแอดขอเพื่อนๆติดเบิ้ลๆไว้นะคะก็คือ สองสอง นะคะ นะอ่ะแอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ กลัวมาตัวเดิมนะคะก็คือ เนาะกลัวจะมาใจจะมาตัวเดิมแต่ไม่แน่ใจนะคะเนาะ อ่ะหนึ่งหนึ่งนะคะ ติดกันไปนะคะเนาะ สองสองนะคะ และ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าหกนะคะ หกสี่นะคะ อ่ะและหกเจ็ดนะคะ อ่ะวันนี้เราจะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดนะคะ เก้าชุดนี้แอดขอ ดอกจันไว้ให้กับเพื่อนๆนะ อ่านะคะ ชุดแรกแอดขอดอกจันอยู่ที่ หกสี่นะคะ เก้าหกนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ อ่ะ อันนี้น่าจะมานะคะเนาะ นะ อ่านะคะ และห้าสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ อ่ะเราจะวงกลมไว้นะคะเนาะ สี่ชุดที่เราเลือกนะคะเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นในเลขนะคะอ่ะถ้าเพื่อนๆชอบในชุดสีเขียวนะคะก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุดสีเขียวนะคะ คัดนะคะ เหลือสี่ชุดนะคะ ที่วงกลมไว้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้กันเลยเนาะ อ่า ที่วงกลมไว้คือสี่ชุดนะคะส่วน สิบชุดนี้ จะเป็นนั่นนะคะที่เป็นชุดรวมเนาะ อ่านะคะ วันนี้ลาคลิปนี้ไปนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปกันต่อไปนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอให้ปังๆหมันๆนะคะให้ดวงเรานะคะเข้ากันเนาะ อ่า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบคุณค่ะ